สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง JO1 ครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ช่องผู้กองช้างเลยครับเด้อวันนี้ ครับดูเมฆครับ ครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับ ครึ้มแบบนี้แหละครับ แต่ก็ไม่ตก แปลก แปลกดีครับนี่นะครับ ข้างเคียงก็แล้งหมดเลยครับนี่ ดูเขาครับนี่ ครับ เขาก็เห็นแต่ดอกหญ้านะครับ ดอกวัชพืชนะครับ ดอกลังกาครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่ใช่รวงข้าวเด้อ เดี๋ยวจะตกใจว่ารวงข้าวครับนี่ นี่ครับ มีแต่ลังกาขึ้นเต็ม แต่มันออกดอกแล้วครับ พอมันออกดอกแล้วมันก็จะยุบแล้วครับที่นี่ นี่ครับ นี่ก็มองเห็นเขานิดเดียวครับ ต้นเขาครับนี่ น้ำก็สูบใส่ครับ แล้งหลายครับ ก็เลยขึ้น ก็เลยมารดครับนี่ รดผักครับนี่ ฟักทองก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ปลูกกินยอดมันครับนี่ พอได้กินอยู่ครับ พอมีลูกมีอะไรอยู่ครับ นี่ก็เก็บไปแล้วครับ จนมันหมองหมดอายุแล้วครับนี่ ขึ้นใหม่ครับนี่ ครับ หน่วยน้อยๆ นี่ครับนี่ ขึ้นครับ นี่ก็ออกดอกแล้วครับนี่ ผมผสมเกสรให้มันเมื่อเช้านี่ครับ ครับ ออกใหม่เรื่อยครับนี่ พอได้กินอยู่ครับ ครับ ลูกไม่งามนะครับ แต่ก็พอได้ครับ พอได้กินนะครับนี่ ฝรั่งก็มีครับนี่ ฝรั่งกิมจูครับนี่ พอได้มีลูกอยู่ครับนี่ ห่อไว้ครับนี่ เหลือน้อยแล้วครับ มีกระรอกแล้วครับ มาช่วยกินครับตอนนี้ โอ้ นี่ครับ หล่นแล้วนี่ เน่าแล้ววันครับ เดี๋ยวออกนี่ครับนี่ พอได้ครับ นี่ นี่ครับ พอได้กินครับ ปลูกอะไรไปครับ เลยปล่อยน้ำใส่ต้นมะพร้าวครับนี่ โอ้ย แล้งหลายครับ ปลูกไปครับ นี่ครับ นี่ก็ไม่ติดลูกเลยครับ เกือบตายแล้วก็รดน้ำมันไว้ สงสารครับ ไผ่ก็มีครับ ไผ่ก็ออกหน่อครับ นี่ถ้าฝนตกมันจะออกครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ หน่อก็เริ่มยาวทิ้งแล้วครับ นี่ครับ ไผ่กิมซุงครับนี่ ก็มีหน่ออยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับหน่อมัน ครับ เนี่ย ฝนมันไม่ตกครับ ตอนฝนตกเนี่ย โอ้ย หน่อเต็มครับนี่ครับนี่ ไม่มีคนมาเอาครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นหน่อ หน่อนี่ครับ หลายอยู่ครับ พอได้ครับ นี่มันครับ หน่อมัน ก็มี ปลาก็มีครับนี่ แต่อากาศมันครึ้มครับ ครับ บ่อปลานี่ไรนาสวนผสมครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสลิด ปลากระดี ปลาหมอกับปลาดุกนี่น่าจะออกไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็มีนกกระจาบครับ เอามาทำรังครับ นี่ครับ หน่อไม้พี่น้องคนไหนอยากได้ก็มาขอเอาเด้อครับนี่ เดี๋ยวมันก็จะยาวทิ้งครับนี่ครับ ดูมัน นี่ครับ เริ่มยาวแล้วครับนี่ นะครับ ดูครับ ยาวจนหมดแล้วครับ ครับ มีหลายหน่ออยู่ครับ น้องคนไหนอยากได้ก็มาขอเอาเด้อครับนี่ เดี๋ยวมันจะยาวทิ้งครับ ไม่หวงนะครับ แต่ให้มาขอก่อน นี่ครับ แบ่งกันกินไป นี่ครับ กำลังโตออกมานี่ นี่ครับ มีครับ มีหลายกอครับ มีแปดกอนะครับ ผมปลูกไว้ครับนี่ โอ้ ถนนนี่ครับ แล้วก็มาขโมยทรัพย์ไปเบ่งช่างครับ ไม่เป็นไร แบ่งกันกินครับ แต่ไม่มาขอนี่แหละครับ นี่ครับ มีหลายอยู่ ครับ ครับ เอาเด้อพี่น้องคนไหน นี่ครับ ปลา มองไม่เห็นแสงตะวันเลยแหละครับ นี่ครับ ปลามันมาขึ้นเอาอากาศหายใจครับ น่ากระเพื่อมนี่ครับ มันลงจากเรามันตกใจครับ อากาศอย่างงี้มันก็ไม่ค่อยขึ้น นอกจากมันมองไม่เห็นครับ กระเพื่อม ครับ มันแล้ง แล้งครับเนี่ย นี่นาแปลงหนึ่งครับ นี่ของพี่สาวครับ น้ำแห้งหมดแล้วครับ นี่ครับ มันไม่มีฝนเลยครับ มันแล้งครับ นี่ครับ ครับ ข้าวก็เขียวดีเจ้นครับ นี่ นี่ครับ แปลงนี่ 5 ไร่ ติดถนนเลยนะครับนี่ ทางหลวงชนบท หมายเลข นม 1025 ครับ นาอยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถนน มาหมดเลยครับ ลมก็แรงแรงครับ น้ำก็แห้งไว ได้สูบน้ำใส่ทีนึงแล้ว ครับ นี่ครับ ข้าวงามงามครับ ดูครับ แต่ขาดน้ำเลยครับ นี่ครับ ดูใบข้าวครับ ปลิวครับเนี่ย เสียงลมนะครับ ลมแรงมากเลยครับ แต่ไม่มีฝนนะครับเนี่ย แปลก มันท้องฟ้าก็ครึ้มดีเจ๊ ที่อื่นก็คือน้ำท่วม ที่ต้องการก็ไม่ตกมาครับ ข้าวเขียวดีครับ ลมแรงนี่ ว่าถ้ามีน้ำหน่อยนี่ข้าวจะโตเร็วกว่านี้ดูครับ นี่ขนาดไม่ค่อยมีน้ำนะครับ นี่ยังนั่นเลยก็รอครับ ทำนาแถวนี้คือรอฝนครับ มันไม่มีระบบชลประทานครับ ครับ ลมแรง ครับ เขียวครับ 5 ไร่ครับ เนื้อที่นา ข้าวงามดีกันครับ นี่กำลังแตกกอครับ นี่ครับ กำลังแตกกอเลยนะครับ นี่ครับ กำลังแตกกอดูครับ ดูแตกกอนะครับ ดูว่าแตกกอดีกันครับนี่ แต่ไม่มีน้ำนะครับ โอ้ ถ้ามีน้ำนี่ นี่ครับ ข้าวแตกกอดีกันครับ สูงแล้วครับนี่ สูงกว่า 50 เซนแล้วนี่ ครับ โอ้ เสียดายเด้ รอฟ้ารอฝนเดียว แต่มันก็ไม่ตกครับ ถ้าตก ข้าวมันก็เข้าไม่ถึงครับ ทางนี้โคราชโนนสูงนะครับ โดยเฉพาะแถวบ้านผมนี่ฝนไม่ค่อยตกเลย บ้านท่ากระทุ่ม ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูงนะครับ ไม่ค่อยตกเลย หอยก็หลายครับ ดี ครับ ต้นไม้ ไม่ค่อยมีน้ำ น้ำแห้งแล้วก็ ลมมันแรงครับ ลมมันแรงมันก็ น้ำจะแห้งไวครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ สูบน้ำมาใส่ครับนี่ พอยืดอายุของข้าวครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวนี้ ตรงนี้เป็นที่ต่ำสุด เป็นแอ่งน้ำ มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ น้ำครับ นี่ครับ <laughs> ไปนั่นก็ไม่มีแล้วครับ มีแค่นี้ครับนี่ มันแห้งไวครับ ตรงนี้เป็นท่าสูบ สูบมาจากบ่อนั่นนะครับ นี่ครับ บ่อป่าลำพันนั่นครับ ก็นะครับ บ่อนะครับ เดินติดกอไผ่นะครับ สูบตรงนี้มานี่ครับ แล้วก็มาใส่นี่ครับนี่ ข้าวงามดีครับ แต่ว่าแล้งกันนะครับ ก็อาศัยธรรมชาติอย่างเดียวครับนี่ โอ้ ทำนาก็ยากขึ้นครับนี่ ทำไว้กินครับนี่ ข้าวงามดีกันครับ ชอบตรงที่มันระยะพอดีครับ มันแตกกอมาดูครับนี่ นี่ครับ ข้าวแตกกอดูอะไรครับนี่ โอ้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไว้เท่านี้นะครับเด้อ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีครับ